การที่จะให้เกิดความดับอย่างนี้ได้ก็เพราะ ปฏิบัติในอัฏฐังคิกมรรค8ประการสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปดำริชอบ สัมมาวาจาพูดจาชอบสัมมากัมมันโตทำการงานชอบสัมมาอาชีโว ดำรงชีวิตชอบสัมมาวายาโมภาคเพียรชอบ สัมมาสติระลึกชอบ สัมมาสมาธิตั้งใจไว้มั่นชอบเป็น8อย่างด้วยกัน บางคนก็ชักจะท้อถอยแล้วว่ามันมาก เดี๋ยวนี้ เราก็จะทำให้ มันสั้นหรือมันน้อยเข้าตามที่จะทำได้ เมื่อถือว่าอริยมรรคมีองค์8เป็นทางให้ถึงความดับทุกข์ ก็คือทำให้ชอบให้ถูกต้องใน8อย่างนั้น คือมีความคิดเห็นถูกต้องมีความต้องการที่ถูกต้อง มีการพูดจาที่ถูกต้องมีการทำการงานที่ถูกต้อง มีการดำรงชีวิตที่ถูกต้องมีความภาคเพียรถูกต้องมีการระลึกถูกต้องมีสมาธิตั้งใจมั่นอย่างถูกต้อง ก็เอาแต่ใจความสำคัญว่าเราจะต้องมีความเป็นอยู่อย่างถูกต้อง ตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่าถ้าเป็นอยู่กันอย่างถูกต้อง โลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ถูกต้อง8ประการนั้น ก็พอจะทำความเข้าใจกันได้ท่านทั้งหลาย จงกำหนดจดจำให้ดีๆเพราะเป็นตัวพุทธศาสนาและเป็นหัวใจของพุทธศาสนา ถึงกับว่าถ้าเป็นอยู่กันอย่างถูกต้องแล้วโลกก็ไม่ว่างจากพระอรหันต์8อย่างนั้นควรจะนึกเอาตามสามัญสำนึก ที่คนที่มีสติปัญญาตามธรรมดาจะนึกได้ ท่านทั้งหลายก็ไม่ใช่คนโง่เง่าอะไรมาที่ไหนเป็นคนธรรมดาควรจะนึกได้ ควรจะกำหนดไว้ได้ ว่าคนเรานี่ ข้อแรกต้องมีความคิดความเห็นมีความเชื่อมีความเข้าใจ นี่ทุกคนนี่มันมีความคิดความเห็นมีความเชื่อความเข้าใจ ทำความคิดความเห็นความเชื่อความเข้าใจนี่ให้ถูกต้องอย่าให้มันผิด คือพยายามศึกษา จากภายนอกและพยายามศึกษาจากภายในคือสังเกตจากภายใน ให้รู้ว่าทำอย่างไรมันเกิดอะไรขึ้นมา นี่ จนรู้ว่า อย่างไรเรียกว่าเชื่อถูกต้องเข้าใจถูกต้องคิดเห็นถูกต้อง เหมือนที่เรามีอยู่ นั่นมันยังไม่ถูกต้อง หรือว่ามันถูกต้องดีแล้ว จงชำระ ความถูกต้องของความคิดเห็นความเชื่อความเข้าใจ นี้เสียก่อน ทีนี้เมื่อมีความถูกต้องในข้อนี้แล้วก็จะถูกต้อง ในข้อที่สองคือความต้องการ คนทุกคนมีความต้องการ อะไรอะไรอยู่หลายๆอย่างตามธรรมชาติตามธรรมดา ที่ต้องระวังให้ความต้องการนั่นมันถูกต้อง อย่าไปต้องการในสิ่งที่ไม่ควรจะถูกต้องมันเป็นความต้องการผิด แต่มันก็เนื่องกันอยู่กับความ รู้หรือความเข้าใจหรือความเชื่อที่มีอยู่ แต่เดิม ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจถูกต้อง มันก็คงจะมีความต้องการถูกต้อง นั้นเมื่อบุคคลจะต้องการอะไร ก็จง ยับยั้งชั่งใจทบทวนดูให้ดี ว่าในเรื่องนี้มันมีความถูกต้องอย่างไร หรือจะถามขึ้นว่าพระพุทธเจ้าท่านสั่งสอนไว้ในเรื่องนี้อย่างไร เมื่อจะต้องการอะไรควรจะนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ว่าท่านได้สอนไว้อย่างไร ถ้าใครถือหลักอย่างนี้ ในความต้องการของคนนั้นก็จะถูกต้อง เมื่อมีความรู้ความเข้าใจและมีความต้องการถูกต้องแล้วการพูดจามันก็จะพูดจาไปตามนั้นคือไปตามความถูกต้องของความรู้หรือของความต้องการ ไอ้วาจานั้นมันก็ถูกต้อง นี่การกระทำทางกายมันก็พลอยถูกต้อง เพราะส่วนลึกของจิตใจหรือความต้องการนั่นมันถูกต้องอยู่แล้ว การพูดจาและการกระทำมันก็ถูกต้องแต่ก็ต้องระมัดระวัง ให้มากยิ่งขึ้นไปอีก ที่นี้ก็มี การดำรงชีวิตถูกต้องที่เรียกว่าอาชีโว ดำรงชีวิตชนิดจะเป็นอยู่ได้อย่างถูกต้อง การหามากินการเก็บรักษาไว้การบริโภคใช้จ่ายการแจกการปัน การคบหาสมาคม กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเหล่านี้เรียกว่าการดำรงชีวิต มันก็คงจะถูกต้อง เพราะว่าเรามีความถูกต้องของ ความรู้ความคิดความเห็นความเชื่อและความต้องการมาแล้วอย่างถูกต้อง ทีนี้ก็มาถึงความภาคเพียรเมื่อหลักเกณฑ์มันถูกต้องแล้วก็ภาคเพียรต่อไป ในการภาคเพียรนั่นมันก็เป็นความเพียรที่ถูกต้อง ทีนี้ใจความเพียรถูกต้องต้องระมัดระวังในส่วนที่เป็นสติ อย่าเป็นผู้ประมาทอย่าเป็นผู้เลินเล่ออย่าเป็นผู้อวดดีเหมือนคนโดยมากซึ่งสะเพร่าและอวดดี ทำอะไรหวัดหวัดไม่นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนแล้วก็จะไม่มีความประมาทอวดดีสะเพร่าหรือหวัดหวัด เราก็เลยมีสติที่ถูกต้อง ครั้นเมื่อมีสติถูกต้องแล้วก็มีสมาธิคือจิตใจที่ปักหลัก มั่นคงก็ให้ถูกต้อง จิตที่จะวางลงไปในอะไร แน่วแน่ลงไปในสิ่งใดนั่นต้องถูกต้อง ให้มีอารมณ์ที่ถูกต้องให้มีการ ตั้งอยู่อย่างถูกต้องหรือการประพฤติเป็นไปของจิตอย่างถูกต้อง มันก็ถูกต้องเป็นความ เป็นมันก็มีความถูกต้องครบทั้ง8ประการ เป็นอัฏฐังคิกมรรคขึ้นมา ท่านช่วยจดจำใส่ใจไว้ให้ดีว่าหัวใจของพุทธศาสนา สำหรับจะเอาไปประพฤติปฏิบัตินั้นมันคือความถูกต้อง8ประการนี้ เป็นบาลีก็ว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิมันภาษาบาลี จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ไม่ต้องท้อใจแต่ให้จำที่เป็นภาษาไทย ได้และเข้าใจได้ว่า มีความ เห็นคิดเห็นเข้าใจรู้หรือเชื่อเนี่ยอย่างถูกต้องเป็นข้อแรก แล้วก็มีความปรารถนาใฝ่ฝันต้องการนี่ถูกต้องเป็นข้อที่สอง แล้วก็มีการพูดจาถูกต้องเป็นข้อที่สาม มีการกระทำการงานถูกต้องเป็นข้อที่สี่ มีการดำรงชีวิตอย่างถูกต้องเป็นข้อที่ห้า มีความภาคเพียรอย่างถูกต้องเป็นข้อที่หก มีสติรำลึกอยู่อย่างถูกต้องเป็นข้อที่เจ็ด มี สมาธิคือจิตใจตั้งมั่นอยู่อย่างถูกต้องเป็นข้อที่แปด นั่นมันก็เป็นหัวใจสำหรับการปฏิบัติ การปฏิบัติมีหัวใจอย่างนี้ ก็จะเป็นการปฏิบัติหมดทั้งสิ้น ที่ควรจะปฏิบัติ คือจะเรียกได้ว่าเป็น ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา คือเป็นหนทาง ที่จะทำสัตว์ ให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งความทุกข์ เขาเรียกกันสั้นๆว่ามรรคมีองค์แปด จำไว้ว่ามรรคมีองค์แปด เป็นหลักธรรมะ สำคัญสำหรับประพฤติปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ได้ สมมติว่าเราไม่รู้เรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ หรือเรื่องความดับสนิทแห่งความทุกข์โดยตรง แต่ถ้าว่าเราปฏิบัติอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดประการนี้แล้วทุกข์ก็เกิดไม่ได้ หรือทุกข์ที่มีอยู่มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะการประพฤติกระทำนี่มันถูกต้อง เรียกว่ามีความเป็นอยู่อย่างถูกต้องชนิดที่โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ฉะนั้นขอให้จดจำไว้แม่นยำ นึกถึงอยู่เป็นประจำอย่างแจ่มแจ้ง ว่ามรรคมีองค์แปดก็เรียก มัชฌิมาปฏิปทาก็เรียก มันมีความสำคัญ ในขั้นที่เป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนา ทรงนำมาตรัสไว้ในฐานะเป็นเรื่องที่สี่ของอริยสัจ